สวัสดีครับพบกับทางบ้านมนตรานะครับคลิปนี้เนี่ย เราก็ได้ แขกรับเชิญนะครับคุณชาติเจ้าพระยานะครับเจ้าของช่องเจ้าพระยาชาแนลแล้วก็นิตยสารแม่นาคนะครับ มาพูดคุยกับเรานะครับ
ครับก็ต้องสวัสดีคุณต่อแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะฮะช่องเจ้าพระยาชาแนลและก็นิตยสารแม่นาคครับ
สำหรับ ครับ
นึกถึงวันที่เราไปทำบุญที่เขาสามร้อยยอดนะ
ครับ
เราเดินทางไปตั้งแต่เราตื่นตี 3นะฮะตี 3สำหรับผมนี่นอนไม่หลับทั้งคืนกลัวไปไม่ทันนะฮะ แต่ก็โอเคนะเห็นชาวบ้านนะฮะชาวบ้านจริงๆนะฮะแล้วก็แฟน ของบ้านมนตรานะไป กราบไหว้ปู่เขาอึมครึมนะฮะคนค่อนข้างเยอะนะฮะวันนั้นค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วคุณต่อเป็นไงฮะเห็นนะสภาพอาหารการกินของชาวบ้านที่เขาจัดแล้ววันนั้น
ก็ดีใจนะครับวันนั้นน่ะก็ ผมก็เห็นความศรัทธาของชาวบ้านปงลีครับที่มีต่อพ่อปู่เขาอึมครึมนะครับ แล้วก็มีแฟนนิตยสารแม่นาคแล้วก็ทางช่องเจ้าพระยาที่เขาไปแต่ว่าเขาไปไม่ทันเพราะว่ากว่าเขาจะเดินทางเนี่ยเขาถึงประมาณ 9 โมงเศษซึ่งงานมันก็เลิกไปแล้ว <coughs> แต่เขาก็ได้ไป <coughs> ในเรื่องของสักการะศาลเจ้าพ่อปู่เขาอึมครึมนะครับแล้วก็ศาลเจ้าพ่อหูช้าง นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ถือว่าคนที่ไปวันนั้นน่ะ ได้ในเรื่องของสิ่งที่ดีๆกลับมาแล้วเขาก็ได้ขึ้นไปดูในเรื่องของพระใหญ่ที่อยู่ในเรื่องของ บนเขาที่วัดโป่งลีนะครับก็ได้เห็น ความคืบหน้าในการที่จะทำตรงนี้ ก็ต้องขอบอกว่ากับคุณชาติว่าคนที่เขาอึมครึมเนี่ย เขาก็ยินดีนะครับที่จะได้มีพระประจำ เขาอึมครึมเนี่ยฮะ ที่สร้างเนี่ยองค์ก็ไม่เล็กนะครับหน้าตัก 12 เมตรสูงถึง 15 เมตรนะครับ
ก็ถ้าหากว่าเราอยู่บริเวณหน้าศาลของพ่อปู่เขาอึมครึมนะฮะเราหันหน้าให้พ่อปู่เนี่ย ถ้าหันกลับมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยมองขึ้นไปนะครับจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ12 เมตรที่อยู่บนวัดโป่งลีนะฮะ
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ท่านลุยหนักมากๆนะฮะท่านลุยหนักจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็เจอสภาพฝนนะ
ครับ
ฝนที่ค่อนข้างจะตก หลายคนคงจะดูคลิปนะฮะว่าที่อำเภอบ่อพลอยเนี่ย เวลาฝนตกหนักเนี่ยน้ำป่าจะมาเนี่ยระดับน้ำสูงประมาณ1 เมตร แต่น้ำป่านี่มาเร็วไปเร็วนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ลงนะฮะชั่วโมงหนึ่งก็ลง แต่ที่น่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงมากๆก็คือบางทีเนี่ยสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ จะทำให้คนที่อยู่ในสายแร่เขาอึมครึมจริงๆนะฮะเขาจะตัดสินใจคือขายแร่ในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดณวันนั้นนะฮะ
ครับ
ผมว่าทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นการ กดของจริงให้ต่ำลงมานะฮะแล้วพวกนายทุนเนี่ยเขาจะจำนะฮะยิ่งมีคนต่างชาติเข้าไปเล่นแร่เขาอึมครึมเนี่ยเขาจะให้ราคานี้ อะไรก็ตามนะคุณต่อถ้าเผื่อว่า กดราคาได้เนี่ย จะเงยหัวขึ้นมาเนี่ยยากครับ
ใช่ครับ
ยากนะฮะ ก็ได้เจอคุณใบเงิน วันนั้นเราไปทำที่ เห็นพระหลวงพ่อทวดเนี่ย
ครับ
ร้อนนะที่คุณใบเงินทำเนี่ยร้อนมากเลย
ร้อนครับ
คุณใบเงินถ้าจริงๆแล้วทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะฮะ คิดดูวันนั้นเราไปทำคลิปประมาณไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะที่เราอยู่บริเวณนั้นนะ
ครับ
ยังร้อนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วคุณใบเงินนั่งทั้งวันทั้งคืนแล้วมาต่อช่วงเช้าอีกครึ่งวันเพื่อได้พระเพียงองค์เดียว นะฮะองค์เดียวเนี่ยก็ยอมรับว่าถ้าไม่ใจครับผมว่าคุณใบเงินไม่ทำหรอก
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็คิดว่าอยากจะให้คนเราเนี่ยมองนิดนึงนะฮะ มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคุณต่อนะผมจะเห็นว่าคนเราเนี่ย ช่วงหนึ่งมะนาวเนี่ยถูกมากนะแต่ปัจจุบันนี้มะนาวราคาแพง
ครับ
ช่วงราคาถูกเนี่ยเพชรบุรีนะคุณต่อนะบริเวณท่ายางเนี่ยเขาจะเอามะนาวเนี่ยฮะ100 ลูกนะฮะ100 ลูกหรือ150 ลูกเนี่ยมาขายในราคาถุงละ100 บาทนะครับ100 บาทกับมะนาว100 ลูกเนี่ยอยากให้คิดถึงคนเก็บนะ
ครับ
บางคนคุณต่อเชื่อไหม ต่อราคาเขา
ครับ
100 บาทคุณไปต่อเขา80ได้ไหม
ครับ
คุณไม่คิด แล้วกรณีเงาะอ่ะใช่ไหมฮะคุณต่อ
ใช่
3 โลร้อยเนี่ย
ครับ
คือบางคนเนี่ยรถเขามาจากสวนน่ะเขาให้3 โลร้อยอ่ะขอแถมอีก
ใช่
นิสัยคนไทยนะ
คือ
เนี่ย
คือทุกอย่างมันมีต้นทุนนะฮะแล้วก็ความยากง่ายในการเนี่ย
ใช่
และผลที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของกำไรที่เขาจะต้องมาเลี้ยงชีพตัวเองเนี่ย
ใช่
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
อย่างคลิปคุณที่ผ่านมานะครับเขาก็มองในเรื่องของที่เราไปถ่ายในเรื่องของแร่ขำคึมเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมองเพียงแต่ว่าไอ้ แร่ขำคึมที่อยู่ตรงบริเวณที่บ้านของคุณไปเงินเนี่ย
ครับ
เขามองเป็นเหมือนกับลูกรังเป็นในเรื่องของก้อนหินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแร่ขำคึมเนี่ยมันจะเป็นก้อนลักษณะใหญ่ๆนะครับแบบที่ผมเคยโชว์หรือด้านหลังของผมเนี่ย
ครับ ฮะฮะ
จะเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยความหายากของเขาเนี่ยของแร่ขำคึมเนี่ยมันหายากมากขึ้น แล้วอย่าลืมนะครับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านเนี่ยเขามีเพียงแค่จอบมีแค่เสียมมีแค่บุ้งกี่ที่สะพายอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วถามว่าเขาจะขุดขนาดนั้นเนี่ยการที่ค้นหาเนี่ยเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้ยากเต็มทนกว่าเขาจะได้ก้อนขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ย ยากมาก
ครับ
นะครับ แล้วเขาเนี่ย ที่เราพยายามจะบอกว่าไอ้อย่างหน้าแร่ที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะเจียหน้าแร่พวกเนี้ยไปเกาะ
ครับ
ซึ่ง เรากำลังบอกว่าตรงเนี้ยคือธรรมชาติเป็นของที่เขาเรียกว่าของแท้ นะครับพอเราเจียเนี่ยอย่างเงี้ยก้อนเนี้ยจะได้ประมาณ ไม่เกิน10กรอบ
ครับ
แต่ หินแต่ด้านหลังเนี่ยที่มันเป็นหินเนี่ยเป็นเนื้อแน่นๆของแร่เนี่ยเขาก็จะนำไปแกะเป็นพระ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่า ของแท้เนี่ยการได้มาที่จะมาเป็นใส่ในเรื่องของ กรอบที่เราจะมาห้อยคอกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรก็คือตัดจากหน้าตัวนั้นน่ะมาใส่ในเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
สิ่งพวกนี้ไม่จำเป็นต้องทำสีเอาแค่ปัดทำความสะอาดก็สวยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ประเภทหัวใสที่เอาเศษ ของพวกนี้เนี่ย เอามาผ่านกระบวนการทำสี แล้วเอามาขายในราคาที่สูง หรือเทียบเท่ากับของจริงที่คุณชาติบอกว่าต่อไปเนี่ย พอของจริงอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องดั้มราคาที่ลงมาเลยกลายเป็นว่าของจริงกับของปลอมเนี่ยราคาไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้มันเหมือนกับเป็นการด้อยค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองลงไปนะครับ
ตรงนี้เองทำให้จุดจบของเขาอึมครึมเนี่ยมันใกล้เข้ามาถ้าเกิดคิดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แต่เราก็เข้าใจจริงๆนะว่าคนมันไม่มีกินนะคนไม่มีกินวันนี้เงินมีคนอยู่ๆเนี่ยจริงๆแล้วแร่เขาอึมครึมอันเนี้ยมันควรจะสัก 2,000 นะฮะ
ครับ
เอาไหม500ได้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ต้องเข้าใจนะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีกินไอ้คำว่าไม่มีกินเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับใครเนี่ยไม่รู้ ทุกคนบอกอ้าวก็อดทนหน่อยคือจริงๆนะเนี่ยเราพยายามนะที่เราทำคลิปกันเนี่ยเราไม่ได้ทำคลิปขายของนะแต่เราพยายามทำให้แลกกลับสู่สภาพความเป็นจริง นะครับความเป็นจริงของพื้นที่นั้นๆ จริงไหมคุณต่ออย่างเราทำอะไรก็ตามอย่างผมทำหนังสือเนี่ยนะฮะโอเคความเป็นจริงของหนังสือผมลงทุนเท่านี้ แต่เราไม่สามารถจะขึ้นไปราคาที่มากกว่านี้ได้โอเคกำไรก็ เสมอตัวนะครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านที่เขาไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยมันน่าสงสารและก็น่าเห็นใจจริงๆนะครับ แต่ผมก็ถามนิดนึงว่าคุณจะบูชา แร่เขาอึมครึมของปลอมที่สีสันสวยงามนะ คุณต่อเคยพูด ว่าธาตุกายสิทธิ์เนี่ยสวยโดยไม่จำเป็นต้องทำสี
ใช่ครับ
มันไม่ต้องทำสีแต่ที่เราเห็นโอ้โหแวววาวมาก คุณบูชาของสูงของสวยแต่อำนาจพุทธคุณไม่มีเลยอ่ะ
คือตอนนี้เนี่ยมันก็มีคนหัวใสบางคน เนื่องจากแร่คำคึมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามองจากกรมทรัพย์เนี่ยแล้วก็เขาก็จะบอกว่ามันเป็นแร่เหล็กก็จริง
ครับ
ซึ่ง เขาเอาสีที่พ่นในเรื่องของถ้อยเสีย ไปพ่นทำจนกระทั่งสวยมากนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่า มันไม่ใช่ คือเราเนี่ย บอกเลยว่าของแท้ก็คือของแท้นะครับสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยพอเราพูดถึงตำนานของเขาคือเนี่ยเทือกเขาแห่งความลี้ลับไปเนี่ย เรื่องราวของขลังเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเนี่ยเราจะเห็นพระราหูเนี่ย แกจะ เขาก็จะหล่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งอยู่บนก้อนแร่ นะครับ เชื่อไหมว่า มีพระที่ลักษณะแบบนี้แล้วคนเข้าไป เอาที่นู่นถึงแหล่งเลยเนี่ย ปรากฏว่า เขาก็ออกมาลักษณะแบบนี้คือเราดูไม่รู้ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าพระแตก ออกมาเนี่ยเหมือนที่คุณใบเงินบอกข้างในเนี่ยเป็นสีขาวเพราะว่ามันคือปูนพลาสเตอร์ เขาไปลดต้นทุนแต่ถามว่าตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะกำไรณวันนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลักพันหรือหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ย แต่ถ้าเกิดคนที่เข้าไปบูชาถึงสถานที่แล้วเจอแบบนี้คุณจะเสียลูกค้านะ แล้วจากนั้นเนี่ยปากต่อปาก
ใช่ครับ
ก็จะบอกกันต่อไปว่าเฮ้ย อย่าไปเอาเลย เพราะว่าเข้าไปเนี่ยคุณแต่ข้างในเนี่ยมันก็ควรจะเป็นในเรื่องของมวลสารที่เป็นขาวคึม มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องของสีขาวที่เป็นปูนพลาสเตอร์ ดังนั้นก็อยากจะฝากในเรื่องของคนที่ทำเครื่องรางของขลังว่า วันนี้คุณอาจจะได้จริงแต่คุณต้องเสียอะไรในวันหน้าอันนี้ก็ต้องฝากให้คิดกันเอาไว้นะครับคุณชาติ
คือเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นวัตถุมงคลนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไปหากินโดยการหลอกลวงเขาเนี่ยเขาจะเล่นงาน บางคนบอกผมขายมาเป็นปีไม่เห็นโดนอะไร มันจะไปเล่นงานกับคนที่คุณรักที่สุดนั่นแหละนี่แหละฮะ น่ากลัวนะอย่าหลวงตาอ๋อยที่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าบนเขาอึมครึมเนี่ยมีความลี้ลับนะฮะมีความลี้ลับจริงๆแต่พวกคุณนะยังไปไม่ถึงเขาอึมครึมของจริงเลยแล้วคุณก็มาบอกว่ามันเป็นเพียงถนนลูกรังมันเป็นเพียงลูกรังเป็นเพียงก้อนหินแร่เหล็กนะครับ เราไม่ได้ว่าคุณ เพราะว่าคุณไม่รู้จริงแต่พวกเราในลงพื้นที่นะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะลงไปเขาอึมครึมกันจริงๆนะฮะดูซิว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะฮะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอได้กลับมาเนี่ย คุณต้องคิดว่าอย่างหนึ่งนะ คนต่างจังหวัดคนหนึ่งนะฮะ ทางบ้านฐานะไม่ค่อยดี ขึ้นไปบนเขาอึมครึม ทั้งวัน ไม่ได้อะไรลงมาเลยอ่ะ คุณคิดดูเขาต้องห่อข้าวขึ้นไปกินข้างบน เขาต้องเอาน้ำขึ้นไปกินข้างบน นะครับถ้าหากว่าเขาได้สิ่งนี้กลับมา กับราคาที่สมเหตุสมผลนะ ให้เขาเถอะครับ ให้เขา กับคนที่เรียกว่าเอาของปลอมมาขาย คุณยังให้เขา ผมถามว่าหลายคนบอกไม่บูชาเพราะอะไรเงียบ คุณได้ของปลอมไปมันจะจริงไปได้ยังไง
ครับ ตรงนี้ต้องขอเสริมคุณชาติว่าอย่างที่เราเห็นจากในคลิปของ ที่เราถ่ายทำที่เห็นเขาคึมและเขาคึมที่บ้านคุณใบเงินน่ะต้องบอกเลยว่า อย่างคนสายแร่เนี่ยไม่ใช่คนที่มีฐานะดีไม่ใช่คนที่มีในเรื่องของกำลังทรัพย์ที่สูง ดังนั้นในเรื่องการที่จะหาของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆราคาสูงๆมาเนี่ยมันเกินกำลังที่เขามีอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือสิ่งที่เขาขุดแล้วได้มาจากตัวเอง เครื่องมือก็ไม่มีนะครับมีแค่จอบแค่เสียมเขาได้แค่นั้นเนี่ย ก็ถือส่วนตัวผมเนี่ยก็ถือว่า พอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ดูในเรื่องของเครื่องรางของขลังเป็นเนี่ยในเรื่องของแร่เป็นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสิ่งไหนเนี่ยมันเป็นแร่ที่มีราคา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวันไหนที่ผมพอจะมีเวลาว่างผมก็จะสอนนะครับในเรื่องไม่ใช่สอนนะครับคือเป็นการบอกเล่าให้ฟังว่าการเลือกดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ หรือแร่พวกนี้เนี่ยที่ผมมีประสบการณ์มาไม่ต่ำกว่า20 กว่าปีเนี่ย เขาดูกันยังไง นะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยราคาไม่ใช่100-200แบบนี้นะฮะ ราคาเขาหลักแสน นะครับหลักแสนหลักล้าน
ครับ
แต่ณวันนี้ผมมองว่าเราได้โอกาสแล้วนะครับในเรื่องของราคาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ดาวลงมาเนี่ย ถ้าเก็บสะสมได้ก็ควรที่จะเก็บอันนี้คือมุมมองของผมนะครับอะไรเงี้ย คุณชาติมีความเห็นยังไงครับ
คือธาตุกายสิทธิ์จริงๆนะคุณต่อต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อพูดถึงเหล็กไหลตอนที่หนังสือแม่นาคยังไม่มี บ้านมนตราเนี่ย ผมค่อนข้างตกใจนะว่าเอ้ยคุณต่อจะเอาเหล็กไหล มาขายในแม่นาค ราคามันเท่าไหร่ แน่นอนเลยผม หลักหมื่นหลักแสนแล้วใครจะซื้อแฟนแม่นาคมัน คนฐานะไม่ค่อยดีอ่ะบ้านๆ เอ้าคุณต่อดำราคามา ราคาต่ำมากนะฮะต่ำมากสมัยนั้นนะ
ครับ
คุณต่อบอกว่าคนรายได้น้อยต้องเอื้อมถึงเนี่ยเป็นสโลแกนของเราว่า คนรายได้น้อยต้องเอื้อมถึงธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นของแท้ นะฮะตรงเนี้ยปัจจุบันเนี่ยคุณต่อก็ยืนราคาเนี้ย มันย้อนไปถึง พระธาตุ300ยอดนะฮะ อันนั้นแหละครับในทุนของจริงเลยปัจจุบันเนี้ยนั่นแหละฮะเครื่องมือเครื่องไม้เงินทองมหาศาล แล้วเขาทำออกมาเนี่ยสวยกริบเลยนะฮะสวยกริบเลยก็ติดหนี้ผู้ชมนะว่าจะเอาภาพมาโชว์กันเดี๋ยวจะค้นภาพมาให้ดู แล้วเป็นยังไงฮะราคา ผมถามว่าถ้าเป็นผมไปเนี่ย พี่เล็กลดได้ไหมพี่เล็กบอกลดไม่ได้ คือเขาไม่สนใจนะว่าผมจะถือกล้องไปเชียร์เขาอะไรเขาจริงๆแล้วไม่ได้รับเงินรับทอง เขาบอกเขาไม่สนใจเขาบอก เขาไม่ลด เห็นราคาแล้วหนาวอ่ะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นของแท้ที่มีอำนาจพุทธคุณสูงมาก มิฉะนั้นต่างชาติจะมาทิ้ง มันมาทิ้งรถตู้อะ แล้วคุณเล็กเนี่ยจะต้องแพ็คอย่างดีใส่กล่องโฟมนะฮะกันกระแทกอย่างดีเลย
ครับ
เพราะเขาถือว่าผมเช่าคุณเนี่ยแพงนะ มาแต่ละครั้งเนี่ยเงินไม่ต่ำกว่าแสนนะ ผมอยากจะให้แร่เขาอึมครึมเป็นแบบนั้นแต่ เงินไปอยู่กับชาวบ้านจริงๆไม่ใช่นายทุนที่มาตั้งประเภทที่เรียกว่า ตั้งร้านขายของแล้วก็ เอาราคาแพงๆโดยที่ชาวบ้านในพื้นที่มองตาปริบปริบปริบโอ้โหเราโดนกระเด็นซะแล้วตอนนี้
คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกคุณชาติเลยว่าตั้งแต่เราเข้ามาอยู่ นำแร่ของคือมาประชาสัมพันธ์นิตยสารแม่นาคเนี่ย เราก็ได้เจอนะครับกับสิ่งพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าบ้านมนตราเราเนี่ย เหมือนที่คุณชาติบอกอะเรามีสโลแกนก็คือคนมีรายได้น้อยเอื้อมถึงแล้วก็ตอนนั้นที่เราเปิดตัวเนี่ย เขาขายกันเขาให้บูชากันเนี่ยหลักพันหลักหมื่นนะแต่เราแค่หลักร้อย
ครับ
ซึ่งมันแตกต่างกันมากก็ถูกโจมตีตลอดเวลาแต่เรา เชื่อว่าสิ่งที่เราทำดีเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคนที่เป็นแฟนนิตยสารแม่นาคเนี่ยเขาจะตัดสินใจเองได้ นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะอยู่ ตรงนี้ได้เป็นระยะเวลานานนะครับ ซึ่งถามว่าเจออะไรไหมเจอในสิ่งที่สิ่งพวกนี้มามากแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าเราทำหน้าที่ในเรื่องของประชาสัมพันธ์ เหมือนที่ผมเคยเล่าอ่ะผมสมัยนั้นนะผมไปดูในสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยผมแค่ไปเกาะ ที่ตู้เขาบอกมึงอย่ามานะไม่งั้นเดี๋ยวของกูเสื่อม ผมก็เลยตั้งใจว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสที่จะได้สัมผัสในเรื่องเขาเรียกที่สิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในเรื่องของที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเหล็กไหลเนี่ย ถ้าผม มีโอกาสได้สัมผัสเนี่ยผมจะนำมาให้กับคนที่เขา ไม่มีโอกาสเนี่ยให้บูชาเมื่อก่อนเนี่ยหลักแสนเมื่อสมัย30 ปีก่อนคุณชาติคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่อะหลักหมื่นหลักแสน
มหาศาล
มหาศาลนะครับ
มหาศาล
ซึ่งผมก็สามารถที่จะพอเราได้มาสัมผัสเนี่ยผมก็เอามาให้โอ้โหแรกๆนี่ โทรศัพท์ โดนแบบเสียงด่ากันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับเพราะว่าเขามองว่าเราทำในเรื่องของราคาเสียแต่จริงๆไม่ใช่ ผมบอกว่ามันคนละกลุ่มกันนะผมดูแลกับคนจนพูดง่ายๆอ่ะ ผมอยากให้เขาพวกคนพวกนี้เขามี ชีวิตที่ดีขึ้นถ้าสิ่งเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยช่วยคนร่ำรวยมาแล้วเนี่ย ถ้าเรากลับมาช่วยคนที่เขามีฐานะที่ ด้อยโอกาสแล้วก็ยากจนเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสมควรทำเราก็มองแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่คือคนเรามองเพื่อนนะมองเพื่อนมองคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรเนี่ยแล้วเราจะให้ใจเขานะฮะคุณจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาผลประโยชน์เข้าไปก่อนนะไอ้มึงเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเนี่ย คนพวกนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่น่าคบนะผมบอกเลยว่าอย่างเราเนี่ยไม่รู้จักนะประเภทที่เรียกว่าเป็นสมาชิกแม่นาคสมาชิกช่องเจ้าพระยาชแนลหรือใครก็ตามเนี่ยเราไม่รู้จักแต่ในเมื่อเขาดูคลิปเราเนี่ยเขาต้องได้ของจริงนะเขาได้ของจริงแม้แต่บ้านมนตราใครก็ตามสอบถามราคาคุณอย่าไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยท่านนี้ทำไมคนอื่นเขาขายถูกกว่าคุณต่อไอ้นี่คุณต่อแพงกว่ากันเป็นเท่าตัว
ใช่ครับ
ของอะไรก็ตามถ้าแพงเกินจริง มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ใช่ครับ
นะฮะมันอยู่ไม่ได้
นี่แหละครับต้องฝากกันว่าคนสายมูที่ชอบนะครับก็ เราเหมือนเราเลือกอะ ไม่ว่าเขาจะมาในเรื่องของประชาสัมพันธ์แบบไหนก็ตามเราเป็นคนซื้อพูดง่ายๆ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่เราเห็นว่ามันเหมาะสมนะครับเหมือนเราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ มันจะมีสินค้าที่หลากหลายแต่เราจะต้องเลือกหยิบในสิ่งที่เราต้องการและเราชอบอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่
นะครับ คนที่พูดดีก็ไม่จำเป็นต้องหวังดีนะครับคุณชาติ
ครับ
แต่อย่างบ้านมนตาเราเนี่ยเราพูดเราก็ประชาสัมพันธ์แบบนี้ คุณจะเชื่อหรือคุณไม่เชื่อหรือคุณจะฟังหรือคุณไม่ฟังอันนั้นเป็นสิ่งของคุณ เพราะสุดท้ายเวลาคุณไปได้ในสิ่งที่ไม่ใช่กลับมาเนี่ย มันก็คือตัวของคุณเองนั่นแหละ นะครับเหมือนที่ผมบอกอะ รูปร่างภายนอกอาจจะเป็นในเรื่องของแร่เขาคึม แต่พอแตกไปแล้วทำไมมันกลายเป็นปูนปลาสเตอร์
ปูนพลาสเตอร์ ครับ
อันนั้นก็ต้องฝากกันเอาไว้แล้วไม่ได้ราคาถูกนะครับหลักหมื่น
เพราะเราไปตั้งกฎไงว่าของแท้ราคาต้องแพง
ถูกครับ
พวกนี้ฉวยโอกาสเลย เอาของปลอมมาขายในราคาแพงเพื่อดูว่าเป็นของแท้
ใช่ ใช่
นะครับ ก็ยังไงหนังสือแม่นาคต้องขอบคุณนะฮะเรายังคงยืนอยู่ในราคา40 บาทแม้ว่าทุกวันนี้ไม่มีกำไรในขณะที่หนังสือทุกเล่มนะฮะ60 บาท ปรากฏว่าเอาข้อมูลใน YouTube ในGoogle มาลงทั้งหมดเลยนะฮะไม่ลงทุนอะไรเลยแล้วเจ้าของหนังสือ เป็นเจ้าของโรงพิมพ์จัดส่งเองด้วยแต่ของผมได้จ้างเขาทั้งนั้นนะครับจ้างเขาทั้งนั้นแต่หนังสือผมอยู่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะอะไรครับเราได้ใจคนที่เขามีรายได้น้อยนะฮะก็ยังไงต้องกราบขอบพระคุณนะฮะที่เมตตาหนังสือผมเราเหนื่อยเราออกไปทำงานจากคุณต่อเนี่ยถ้าถามว่าวัดมีอะไรมาให้เราพิเศษไหมไม่มีแล้วไม่เอาด้วย
อืม ไม่มีครับ ไม่เอาด้วย
ไม่เอาด้วยนะฮะเรามีศักดิ์ศรีพอนะฮะเรามีศักดิ์ศรีพอ
ครับ
คำว่าศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่และความจริงใจเป็นสิ่งที่อยู่กับบ้านมนตราอยู่กับหนังสือแม่นาคอยู่กับช่องเจ้าพระยาชแนลนะครับคุณต่อช่วยทิ้งท้ายฝากข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆเราครับ
ครับ ก็ต้องฝาก ถึงคนที่ทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสายแร่ก็ดีนะครับหรือว่าคนที่ อยู่ในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์ก็ดีนะครับ ผมเคย ได้สัมผัสกับเกจิอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้า <coughs> ต้นคดปลายตรงเนี่ยคบได้นะครับ หรือ ถ้าเกิดต้นตรงปลายคดเนี่ยคบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ตรงทั้งต้นทั้งปลายเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้หายาก เราเป็นคนทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับในเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าคนสายแร่ที่เราทำในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ความจริงใจนะครับ แล้วก็ความถูกต้องเนี่ยมันต้องมาก่อน ผลประโยชน์นะครับอันนี้ก็ต้องฝากกันเอาไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะได้วันนี้นะครับแต่เราอาจจะเสียอะไรในวันหน้าอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ